สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในวันฮาโลวีนนะครับก็มีอีเวนต์อัปเดตเข้ามานะครับวันอังคารที่ 31 นะ ก็เป็นอีเวนต์จี้แหละเพื่อนๆวันนี้นะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูอีเวนต์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูร้านค้ากันก่อนเลยนะ ร้านค้า flash sale นะครับ ร้านค้าหินเพชรนะครับราคาพิเศษของ เสียจื้อนะอ่ะผมเรียกว่าเสียจื้อแล้วกันเนาะไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดนะครับ ก็เป็นหินเพชรมาขายนะครับแล้วก็หิน ตั๋วแปรรูปนะก็มาจัดกันได้ในราคา69 บาทนะครับ แล้วก็ร้านค้าลึกลับนะ ร้านค้าลึกลับก็เป็น วัตถุดิบอ่ะเพื่อนๆเป็นวัตถุดิบ ของ เสียจื้อ รู้สึกจะเป็น A บวกนะ เอามาขายในราคา69 บาทนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยว แสงแห่งเกียรติยศ S นี่หว่า เฮ้ยมัน S เลยเหรอ น่าจะเป็น S เลยแหละเพื่อนๆ โอเคครับก็น่าจะเป็น S เลยนะใครที่จะทำอีเวนต์ก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเพชรเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันดีกว่านะครับว่ามีจี้ข้างล่างอะไรเข้ามาบ้างนะ เป็นจี้ใหม่แล้วก็จี้เก่ากลับมาเลหลังนะครับ จี้ใหม่ก็จะเป็น ปืนหมัด เสียจื้อนะครับ เสียจื้อทำอะไรได้บ้างตอนนี้ก็จะเป็นทอยหน้าหลังแล้วก็เตะ ขังคุกเหมือนหมัด power แม่เหมียวนะครับแล้วก็มี 45% ติด debuff ของเสียจื้อด้วยนะครับก็ debuff จะคล้ายๆกับ ความสามารถของตัวละครที่มากับ น้องโรมี่อ่ะเพื่อนๆที่มัน ติด debuff แล้ว ฝ่ายตรงข้ามเวลาฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋ามันจะ ขโมยตังค์ 30% นะครับเหมือนกับว่าเราทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามแล้ว e 45% มันติดเป็น debuff พอมันติด debuff ของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามก็จะ เราก็จะขโมยตังค์ฝ่ายตรงข้ามทุกการทอยเต๋าของเขานะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับอีกหนึ่งจี้นะครับเป็นรองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับ ความสามารถก็เป็น Dimension นะครับเป็น Dimension แล้วก็ติดตั้งกับดักสปริงนะครับ และอีกหนึ่งความสามารถก็คือมี 95% กันวิกนะ อันนี้มันสามารถเอามาแทนอันนั้นได้นะเพื่อน แทน หลุมดำ Super Dimension ได้นะ ผมว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ ใครที่รอทำหลุมดำย้าย Dimension อ่ะทำชิ้นนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันเพิ่มกันวิเข้ามา เท่านั้นเองนะ แต่ความสามารถในการติดตั้งกับดักสปริงอ่ะมันแค่ 60% มั้งรู้สึกนะครับ น้อยมากนะ อ่ะโอเคครับ อีกหนึ่งจี้ที่กลับมานะครับ ก็เป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำก็น่าจะเป็นจี้ support ของ ตัวละคร ผีเสื้อสมุทรนะครับนะ ใครที่ปิดไปก็ แนะนำให้ทำ ชิ้นนี้เลยนะครับแนะนำให้ทำชิ้นนี้เลยเนาะ แล้วก็มี การ์ดเชิญกับดักนะครับ มีตุ๊กตาซัมเมอร์นะอันนี้รู้สึกเหมือน ไม่แน่ใจว่าเอามาขายหรือว่าเอามาแจกฟรีนะชิ้นนี้ ใครที่ปิดโทพาสซัมเมอร์ไปอ่ะเพื่อนแล้วก็มีหมวกท่องเที่ยวของบริกิตนะครับใครที่กำลังตามหาหมวกนะครับ เป็นหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับเพื่อนเป็นหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ความสามารถก็เหมือนไทเทเนียมทุกอย่างเลยนะครับ เพิ่มมาเป็น 45% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับนะ ก็ สำหรับใครที่ เจอตัวที่มีเอฟเฟกต์อันตรายบ่อยๆนะครับ ก็ใส่ชิ้นนี้ได้เนาะ โอเค แล้วก็ มี จี้นะครับเป็นจี้ที่ ตอนที่มาอีเวนท์ที่แล้วเพื่อนๆเห็นมันหลุดมาเนาะ ก็มาในอีเวนต์นี้แล้วกันนะครับ เป็นฮาโลวีน แมวโลกของพิวนะครับ จริงๆอ่ะผมว่าเขาน่าจะให้มาแบบสุ่มดีกว่าเนาะ ไม่ควรมาแบบขายอ่ะ <laughs> คือมันแพงอยู่นะราคา299อ่ะ ถ้าจะเอาตรงๆความรู้สึกผมอ่ะ คือความสามารถของน้องมัน54% ควบคุมเต๋าแล้วก็มี 63% ป้องกัน การดึงป้องกันการ จับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆผมว่านะ เราไปใส่หมวกธรรมดาที่เป็นไทเทเนียมไม่ดีกว่าหรอ <laughs> แล้วก็มันมีความสามารถในการดูดด้วยนะครับ 70% ดูด คือพิวเขาเป็นตัววิกอะ แล้วจะใส่ดูด4ช่องหน้าหลังมาทำไมอะ ผมก็งงนะ แทนที่จะเอาแบบป้องกันจ๋าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ ว่าจะทำชิ้นนี้แหละ แต่พอมาเป็นแบบเติมแบบเสียเงินผมก็เลยแบบว่ามันไม่น่าคุ้มอ่ะ ถ้ามาแบบ สุ่มใช้เพชรสุ่มอ่ะ ผมก็ว่าน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ ตอนนี้เล่นพิวเป็นหลักเลยนะครับนะ แล้วก็มีอีเวนต์ปิดจี้นะครับ ถ้าเราปิด จี้ของ หมัดเสียจื้อนะครับหมัดเสียจื้อก็จะได้รับ เพชรหรือ ลูกบาศก์แบบเลือก เป็นออฟรูปแบบแบบเลือกอ่ะเพื่อนๆสายล้มละลายเนาะ อีเวนต์การเล่นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ Triple Week 100 เพชรแล้วก็มีไลน์มี tourism นะครับก็แจกเป็นลูกบาศก์เนาะ อ่ะโอเคครับ อีเวนต์นี้ น่าสนใจไหมผมก็เท่าที่ดูอ่ะ จี้มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะเพื่อน get ไหมคือจี้มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอย่าง หมัดปืนหมัดของเสียจื้อเนี่ย ปืนหมัดของเสียจื้อเนี่ยมันก็คล้ายๆกับหมัด power แมวเหมียวแค่มันมี debuff ขึ้นมานะครับ แต่ของหมัด power แมวเหมียวอ่ะมันเป็นการขโมยแบบเดินผ่านขโมยเลยส่วนตัวเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าต้องติด debuff ก่อนนะครับ ถึงจะ ขโมยตัง โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถามว่าจี้ไหนน่าสนใจนะครับสำหรับผมนะผู้เล่นใหม่ควรทำหมวกนะครับควรทำหมวกก่อนเลยคนที่ยังไม่มีหมวกควรทำนะครับส่วนบัตรเชิญ เนี่ยทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าด่านใหม่ๆเนี่ยมันวางกับดักสปริงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เอาหลุมดำมาก็ เอาชิ้นนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า ชิ้นนี้มันมี dark แล้วนะครับนะ การ์ดเชิญกับดักเนี่ยมันมี dark แล้ว โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็ว่าจะสุ่มแหละเพื่อนๆคลิปนี้ก็ว่าจะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะว่าจะเอาชิ้นไหนนะ หมวกผมก็มีแล้ว ส่วนตุ๊กตาซัมเมอร์เนี่ยไม่แน่ใจว่าความสามารถทำอะไรได้นะครับแต่ ไม่น่าว้าวเท่าไหร่นะครับนะ การ์ดเชิญกับดักก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่รอ dark ดีกว่า ก่อนลอยฟ้าหลุมดำมีแล้วนะครับมี2จี้ที่เข้ามาใหม่นะครับนะ คือ2จี้เนี้ย มันถามว่ามันดีไหมมันดีคนละแบบเพื่อนๆ ใครที่แบบ สายล้มเนาะ ส่วนใหญ่มันเป็น สายล้มที่เอามาไว้กันวิกอ่ะผมว่าแนะนำให้ทำเป็นรองเท้านะครับรองเท้ายูนิคอร์น ก็เอาไว้กันพวก ผิวพวกตัวใหม่ผีเสื้อสมุทรที่มานะครับเขาก็วิกได้เนาะถ้ามีการวิก หน่อยก็จะโอเคนะครับ แต่ความสามารถ Dimension อ่ะผมว่าเป็น Dimension โดน Dimension มันก็โอเคอยู่แล้วนะเราใส่กันวิกตัวอื่นก็น่าจะโอเคกว่านี้ป่ะ สำหรับผมนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับผมว่าใช้เป็น อะไรนะ สวิตช์นะสวิตช์ สวิตช์ดีกว่าสวิตช์ขังฟองอ่ะ น่าจะดีกว่านะ ผมก็ว่าจะทำหมัด เสียจื้อนี่แหละเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเรามา สุ่มกันเลยไหม มาสุ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ก็มาแบบรูปแบบการสุ่มเหมือนเดิมแล้วนะครับ รูปแบบการสุ่มแบบ จิ้งลางพรีเมียมนะครับ50เพชรนะ อ่ะเดี๋ยวผมดูร้านค้าลึกลับนิดนึงเหลือ19นาทีจะปิดไหมวะ ผมกลัวแบบมันปิดเยอะเงี้ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มไปเลยแล้วกันเนาะ ถ้ามัน ไม่ปิดหรือเปลืองเพชรเงี้ยผมก็จะไปเติมร้านค้าลึกลับนะครับนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ 22,400 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะปิดเท่าไหร่เนาะ อ่ะ 22,400 นะครับ โอเค ผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลืมพาไปดูร้านค้าเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการสุ่มก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูร้านค้านะครับเพื่อนๆ วิธีการสุ่มเราต้องตามหา เสียจื้อสุดแกร่ง A บวกนะครับ ทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็ จดหมายของเสียจื้อเนี่ย 3 ชิ้น เพื่อที่จะเอามาแลกการ์ด S หมัดของเสียจื้อ S นะครับ 1 ชิ้นเนาะ ก็ใช้ S ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ที่จะเอามาแลกจี้ข้างล่างในอีเวนต์นะ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะ วิธีการตามหาเนาะ เดี๋ยวพาไปดูร้านค้านิดนึงนะครับ ลืมเลย ร้านค้าก็จะมี แพ็คมาขายนะครับนะ ใครไม่ปิดก็มาซื้อตรงนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Limited Edition นะ อันนี้ก็จะเป็นออฟมาขายนะครับเพื่อนๆ ผมว่าในราคา 179 บาท น่าจะเปอร์เซ็นต์ดีอยู่นะครับ อันนี้ 1 แถม 1 ด้วยนะครับ เป็นลูกบาศก์แบบเลือกนะ ใครที่ต้องการอ่ะ ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยว ผมก็ว่า น่าสนใจอยู่นะ ใครที่อยากได้เมืองคูณนะครับ น่าจะ 35% แหละนะ คิดว่า อยากได้สลับหลุมมากกว่าเพื่อนๆ ไม่มาเลยนะครับ แล้วก็เป็น แพ็คมาขายนะครับ สุ่มมีจี้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ หลุมดำย้าย Dimension ด้วยนะ ใครอยากลองดูนะครับ ก็ลองดูเนาะ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรเนาะ ตัวนี้นะครับก็ รับ 600 เพชร แล้วก็รางวัลพิเศษนะ ก็มาซื้อ เหมือนเป็น ตั๋วเพื่อนๆ เป็นตั๋วจี้เพื่อที่เอาไปปลดล็อกนะครับ รับเพชร 600 นะ ต้องซื้อ 35 บาทนะครับ นี่ไง จี้ที่ผมบอกไปนะครับ แมวโล่ของพลิ้วนะ ผมว่านะ มันยังไม่ว้าวเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆ ยังไม่ว้าวเท่าไหร่ ผม ดูแล้วนะ ในราคา 299 เนี่ย เอามาขายแล้ว 79 เนี่ย ยังคิดยากเลยนะครับนะ โอเคเนาะ แล้วก็มี เสียจื้อตรงนี้มาขายด้วยนะ นอกจากร้านค้าลึกลับแล้วก็มีตรงนี้มาขายด้วยนะครับ เป็น S เลยนะ ใช่ไหม แสงแห่งเกียรติยศ เป็นออฟเหรอ อ๋อ เป็นออฟเพื่อนๆ เป็นออฟ โอเค ผมไปสุ่มดีกว่านะครับ เดี๋ยวไม่ทันเนาะ เดี๋ยวร้านค้าลึกลับผมปิดก่อนนะครับเนี่ย แสงแห่งเกียรติยศ มันอันเดียวกันปะวะ โอเคครับ ไปสุ่มกันเลย เพชรผมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ คงไม่ปิดถึงหมื่นหรอกผมว่านะครับ ไปครับ แพ็คแรก ยังไม่มาเลยนะ โห แสงมานะครับ A บวกไม่ออกเลยเพื่อนได้ A มาแล้วครับ 1 ชิ้น ผมก็จะไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อน ไปเรื่อยๆเลย โอ้ A มาว่ะ ผมไปดูอัตราการสุ่มแล้วนะ ก็เรทปกตินะครับนะ เรทปกติทั่วไปไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับA บวกไม่ออกเลยเพื่อน หมดไป400แล้วนะ แสงมานะครับ แต่ว่า A บวกไม่มาเลยอะ โอ้โห โคตรเกลือ เราต้องใช้ A บวก8ชิ้นนะครับ 8 ชิ้น มีแต่ A ออกทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อน A บวกยังไม่มาเลยนะ เฮ้ย เห็นเราเพชรเยอะ จะมาล็อกกันแบบนี้ไม่ได้นะ มา โอ้โห แสง3ชิ้นเลยอ่ะ A บวกไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูในคะแนนลัคกี้กันบ้างนะครับ โอ้ A ว่ะ ผมว่าแบบนี้ล็อก A บวกชัวร์นะครับ A มาเยอะมาก แพ็คที่ผมเก็บสะสมไว้ไปสุ่มแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนะ ปกติ น่าจะได้ของในอีเวนต์อยู่ ขอ A บวกได้ไหมเพื่อน ขอ A บวกได้เปล่า เว้นที่แล้วไม่ได้ทำนะครับนะ การ์ดตัวละครนะ มีแค่ 12,000 อ่ะ เอ้ย 22,000 ผมไม่กล้าทำหรอกนะครับเพื่อนๆ ผมใจไม่แข็งไม่ถึงพอ ไปครับ สุ่มต่อนะ A บวกยังไม่ออกเลยนะครับ หมดไปประมาณ 1,000 แล้วนะ A บวกยังไม่มาสักชิ้นเลย อือหือ เฮ้ย แบบนี้ผมว่าน่าจะได้เติมแล้วล่ะเพื่อน น่าจะได้เติม การ์ดวัตถุดิบไว้แล้วล่ะนะครับ ที่เขามาขายในร้านค้าลึกลับนะ แบบนี้ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย หมดไป 1,400 แล้ว A บวกยังไม่ออกเลยนะ เฮ้ย มันมีป่าวะเนี่ย <laughs> ดูดิ มันมีแต่ A ออกอ่ะ เฮ้ย หลังๆแสงไม่มาเลยว่ะเพื่อน ว่าจะใช้เพชรซะหน่อยนะครับ ดูดิ เฮ้ย หมดไปจะ 2,000 แล้วนะ หมดไปจะ 2,000 แล้วนะ A บวกยังไม่มาเลยครับเพื่อน ผมว่าปิดเยอะแน่ว่ะ ไปเติมร้านค้าลึกลับไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ดีไหม เติมร้านค้าลึกลับไว้ก่อนแล้วกันไหม เดี๋ยวมันหมดเวลาก่อนนะครับ ไม่งั้นปิดเยอะแน่นะครับเพื่อน มาหน่อยมา โอ้โห แสงมา แต่ A บวกไม่ออกเลยเพื่อน เฮ้ย มันล็อกอะไรขนาดนี้เนี่ย หรือว่าโกรธที่ผมไม่ทำเว้นที่แล้วหรือเปล่า เฮ้ย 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 จริงดิ เออ มาแล้วหนึ่ง โอ้เหลืออีก7เลยเหรอ ไม่มาเลยว่ะ หุ้ย มาไหม เออ มาแล้ว2ครับเพื่อน มาเรื่อยๆเลย 2,000 หมดไป 2,400 นะครับ ก็ได้ A บวก2ชิ้นนะ ก็ถือว่าโอเคแหละเพื่อนๆ มาไหม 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 โอ้โห แสงออก3ชิ้นเลยอ่ะ ไม่มาให้ผมสักชิ้นเลยเนาะ ที่มันก็ไม่ได้ว้าวนะ อย่าปิดเยอะเลย โอเค เดี๋ยวไปสุ่มคะแนนลัคกี้ก่อนนะครับ มา ขอในคะแนนลัคกี้หน่อย A บวกสักชิ้นมา A บวกสักชิ้นมา A บวกมา ใครที่ปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อน จะได้แบบเป็นแนวทางให้คนอื่นด้วยนะครับ ในการตัดสินใจทำอีเวนต์เนาะ ไม่มาเลยว่ะ โอเคไปครับ ไปแบบรีบๆเลยแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่าจะได้เติม ร้านค้าลึกลับหรือเปล่า โอ้ ไม่มาเลยว่ะ แสงค่อนข้างที่จะออกยากแล้วนะ หลังๆนะครับ แค่ A ก็ยังไม่เห็นแล้วนะ หลังๆมานะครับ เฮ้ย ว่าจะแบบ ไม่เกิน 5,000 นะเพื่อน เว้นเนี่ย 3,000 เข้าไปแล้วนะ 3,000 แล้วนะเนี่ย A บวกเพิ่งออก2ชิ้นนะครับ อ่ะ 3 ชิ้นแล้วครับ S มาเลยได้เปล่า ขอ S แบบ 1 ชิ้น 1 1 มาเลย โอเคครับ ไปสุ่มคะแนนลัคกี้ก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆ อีเวนต์นี้นะครับ ก็ถามว่ามันว้าวไหม มันไม่ว้าวอ่ะ ผมว่า จี้มันค่อนข้างที่จะ จะว่าไงดีอ่ะ นึกว่า A บวก มันเหมาะกับใครใช่ไหมจี้ชิ้นนี้ ผมว่ามัน นึกว่าไอ้บวกแสงมาขนาดนี้ มันเหมาะกับใครผมที่ผมคิดออกตอนนี้นะ ผมว่าจะเอาไปเล่นกับยอมลาแล้วก็เกรต้าเพื่อนๆถ้าเป็นหมัดนะครับ หมัดเสียจื้อ แต่ถ้าเป็น Dimension อะ ผมไม่แน่ใจเลยอะว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหน เพราะผมยังให้แบบโดน Dimension No 1 อยู่นะตอนเนี้ยนะครับ มันแค่เพิ่มกันวิกเข้ามานะ เดี๋ยวขออนุญาตไปขาย จี้ก่อนแล้วกันเพื่อน จี้ผมน่าจะเต็มละ ขายออกก่อน ขายอีก โอเค เดี๋ยว ดูร้านค้าลึกลับดิ เหลือ9นาทีว่ะเพื่อน ไปครับ สุ่มต่อ ตอนนี้เราได้ A บวกมา4ชิ้นแล้วมั้ง รู้สึกนะครับ เหลืออีก4นะ น่าจะได้ซื้อแหละเพื่อนๆน่าจะได้ซื้อวัตถุดิบ จะได้ save ด้วยนะครับ แสงมาแต่ A บวกไม่มาเลยว่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะเพื่อน เพราะว่าบ้านพักผมอ่ะมันอยู่ใกล้ช็อปนะครับ ช็อปที่เขา ทำงานช่างนะครับ อยู่ในที่ทำงานผมเนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ มา โอ้โห มีแต่ A ว่ะ A บวกไม่ออกเลยว่ะเพื่อนหลังๆอ่ะ หมดไป เท่าไหร่วะเนี่ย จะ 5,000 แล้วนี่ว่ะ จะ 5,000 แล้วนะเพื่อน โอ้ผมว่าผมไปซื้อการ์ดวัตถุดิบก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็ ซื้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มแพ็คซื้อกันบ้างนะ ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะสุ่มอันนี้ก่อน อ๋อเป็น A บวกนะครับ แต่ทำไมในหน้าร้านค้าลึกลับมันเขียนว่า S วะ อ่ะก็ได้มา1ชิ้นนะครับนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มที่เขาแถมมา ถ้าได้มาอีก1ชิ้นนี่ก็คุ้มเลยนะ แสงไม่ออกเลย อ่ะได้ A ก็ยังดีวะ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างแล้ว ตอนนี้ A บวกได้มา5ชิ้นนะครับ ได้มา5ชิ้น ส่วน A ธรรมดาครบแล้วนะ อ่ะ เราจะหา A บวกอีก เนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันมีขายนะเพื่อนๆ ใช่ไหมวะ เนี่ย ตรงนี้มันมีขายอีกนะเนี่ย ในราคา 69 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราสุ่มไปอีกแล้วกันเนาะนะครับ สุ่มไปอีกก่อน เผื่อมันได้มา ง่ายๆนะครับ แต่ผมว่าก็ไม่น่าง่ายนะ ไปครับ สุ่มต่อนะครับ เราเหลือ A บวกอีก 3 ชิ้นนะครับนะ A ไม่เอาแล้วเว้ย อยากได้ A บวก A บวกมาหน่อยเว้ย A บวกมาหน่อยเพื่อน มันเยอะแล้วนะเนี่ย จะ 6,000 หรือเปล่า เนี่ยหมดไป 5,000 แล้วเพื่อน ประมาณ 5,000 เพชรแล้วนะ แสงมาแต่ A บวก อีเวนต์ไม่มาเลยว่ะ ไม่เอา A ธรรมดานะ เอา A บวกได้ไหมเพื่อน ออก A บวกให้แน่บักฮัม เดี๋ยวผมจะว่าภาษาอีสานแล้วนะ โอ้ย คือบ่มาเนาะ ออกให้แน่ A บวกอีก3สิ้นไหม อีก3สิ้นเพื่อน โอ้ย คืออยากตายมันแท้เนาะ ไปครับ ไปเบิ่งอันในคะแนนลัคกี้ โอ้ย นึกว่า A บวกอีเวนต์แสงมาแบบนี้ ลองเบาอีสานนะครับ เพื่อมันออก แต่กับบ่ได้เกี่ยวหรอกวะ ผมเป็นคนอีสานนะครับเพื่อนๆ เผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ เป็นคนยโสธรนะครับ เป็นคนยโสธรครับ เมืองบังไฟโก เอ้ย แสงมา โอ้ย ก็นึกว่าสิเป็น วัตถุดิบอีเวนต์เนาะ ปกติผมบ่เคยพลาดเด้ครับ อันเวลาสุ่มในคะแนนลัคกี้นี่ ไปครับ ต่อเลย แสงมา โอ้ย ตายแล้ว หรือว่าเว้าอีสานมันสิบ่เวิร์ก มาอีกแล้วครับ เหลืออีก2ชิ้นนะเพื่อนๆ เหลืออีก2ตอน ถ้าภาษาอีสานนะครับ เหลืออีก2ตอน ภาษาไทยก็จะเหลืออีก2ชิ้นนะครับ ภาษาอีสานบ้านผมก็สิเหลืออีก2ตอนก็ปิดอีเวนต์แล้ว ตอนก็แปลว่า เป็นชิ้น เป็นอัน อะไรอย่างนี้นะครับ อีเวนต์นี้ก็จะ ไทยผสมลาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เนาะ อีก2ชิ้นทำไมมันยากจังเลยวะ หมดเยอะอยู่นะเนี่ย หมด 6,000 แล้วนะเนี่ย ว่าจะปิดไม่เกิน 5,000 นะเพื่อนๆ ว่าจะปิดบ่เกิน 5,000 ครับ มา อีกสิ้นหนึ่ง อีกตอนหนึ่ง อีกตอนหนึ่งเพื่อน ขอในคะแนนลัคกี้นี่แหละ มาบอ อีกตอนเดียว ตอนเดียว ตอนเดียวเท่านั้น ก็สิปิดอีเวนต์แล้ว ขอละละ ขอละ ขอละ อีกตอนเดียว หรือว่าเว้าอีสานมันสิบ่มาว่ามันฟังบ่รู้เรื่อง บ่มาเลย ไปครับ สุ่มต่อ ขออีกตอนเดียวเท่านั้น ตอนเดียว โอ้ย A บวก แต่ว่าบ่แม่น A บวกในอีเวนต์นะครับ โอ้ย ว่าสิปิดหน่อยๆ หล่อไปสิ 7,000 แล้วเพื่อนๆ มาบ่ ปิดเนี่ยจักเทื่อ ห้าขวดาก ปิดแล้วเด้อครับพี่น้อง <laughs> ปิดแล้วครับเพื่อน เพื่อนๆทั้งหลาย ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่ที่ 15,700 นะครับ หากลบกบหนี้แล้ว เดี๋ยวเด้อครับ ขออนุญาตใส่เครื่องคิดเลขก่อน สมองบ่ป่องปานใด 22,400 ลบ 157 ปิดไปประมาณ 6,700 เพชร ประมาณ 6,700 เพชรนะครับเพื่อนๆ โดยที่ผมก็เติมแพ็คร้านค้าลึกลับไปด้วยนะครับนะ ถ้าไม่เติมนี่ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็น่าจะปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยเลยพอดี 8 ชิ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแลกกันเลย แลกดีๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ตรงแรกนะครับ มันก็จะเลื่อนลงมาอะไรแบบนี้นะครับนะ เราก็ดูดีๆนะครับ ผมขออนุญาตตัดสินใจก่อนเด้อครับ ก็ขออนุญาตตัดสินใจก่อนนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับ ที่พูดอีสานไปด้วยเนาะ มันก็จะได้แบบทำให้คลิป enjoy ขึ้นนะครับนะ สำหรับผู้ติดตามที่เป็นคนอีสานเนาะ ส่วนคนที่ฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ปิดไปแล้วนะครับ ประมาณ 6,700 เนาะป่ะ 6,700 นะครับ สำหรับคนที่ปิดเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะ 500 ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา support กันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ว่าใครปิดไปเท่าไหร่นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้กับคนที่มาดูคลิปเนาะ ได้เห็นว่าอย่างน้อยๆก็มีคนทำเว้นนี้ปิดไปเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวจี้แล้วกัน แต่ว่ายังไม่เลือกนะครับว่าจะ เอาจี้ชิ้นไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปตัดสินใจดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมาแจ้ง ในโพสต์ใน YouTube แล้วกันเนาะนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ